บุกพ่ายแซงกิลัว 2-1 ดาวรุ่งได้อะไรจากเกมนี้ มาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับในช่องของเฮีย สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอวยนะครับผู้ชื่นชอบฟุตบอลแล้วก็คลั่งไคล้สโมสรลิเวอร์พูลเป็นซะเหลือเกินนะครับนะใครที่เข้ามาชมคลิปก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้หน่อยละกันนะฮะวันนี้เฮียก็จะมาพูดคุยในเรื่องของรูปเกมที่ผ่านมาในค่ำคืนนะในค่ำคืนที่ผ่านมาอะไรวะเนี่ย ส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์นะครับกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับก็ ฝากรบกวนช่วยกันกดหน่อยละกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียนะครับนะจะได้เห็น 5,000 คนสักทีนะครับเอาละเรามาพูดถึง เกมแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับรูปแบบการเล่นนะครับแล้วก็ความ เป็นไปแล้วก็ ฟอร์มของแต่ละคนกันเลยละกันนะฮะในวันนี้ในคลิปนี้นะครับอ่ะเราไปเริ่มที่ผู้เล่น 11 ตัวแรกของทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกันนะฮะ แต่เจ้าบ้านเหรอเจ้าบ้านเราก็คงอาจจะที่เด่นๆก็คงจะต้องมีอย่าง ที่เล่นดีเลยนะที่เฮียเห็นของเจ้าบ้านนะครับก็อามูล่านะครับแล้วก็คาเมรอนคาสโตพวกนี้นะครับแล้วก็กองหน้าร่างยักษ์อย่างนิวเซนนะครับนะแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ ทั้ง3คนนี้นะเป็นตัวอันตรายเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงกองกลางอย่างซาดิกี้นะครับแล้วก็กองหลังของเขานี่ก็ตัวสูงใหญ่นะครับมีพี่ชายของทางด้านอเล็กซิสแมคกาลิสเตอร์นะครับลงเล่นด้วยนะครับนั่นก็คือเควินแมคกาลิสเตอร์นะครับ แล้วก็ไอกองหลังของญี่ปุ่นนี่ตัวใหญ่ซะเหลือเกินนะครับนะมียืนเทียบกับเด็กๆของเราแล้วนะครับคนละรุ่นคนละชั้นกันเลยนะฮะอย่างเจ้าโกกิมาชิดะนะครับตัวใหญ่มากนะฮะนะโอ้โหไม่คิดว่านักเตะญี่ปุ่นจะมีคนตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับนะ ส่วนผู้เล่นของเรานะครับก็ส่งดาวรุ่งลงซะ ถ้าเป็นดาวรุ่งถ้าเฮียนับเนี่ยก็ 4 คนเท่าที่เฮียคิดว่าเป็นดาวรุ่งนะเพราะคนอื่นอย่างควอนซ่าเอนเลียดเคอร์ติสโจนอะไรพวกนี้ไม่น่าจะเป็นดาวรุ่งแล้วแหละมันน่าจะเป็นแบบ นักเตะที่ผ่านประสบการณ์มาได้เยอะแล้วนะฮะนะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผู้รักษาประตูก็ใช้ลูกหมีนะครับเควินเคเฮอร์นะครับ แล้วก็ เซนเตอร์ฮาฟใช้จาเรลคอนซ่านะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแบ็คขวาเป็นคอนนอล แบร์รี่นะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นลูคเชมเบอร์นะครับนะซ้ายผ่านตลอด <laughs> แล้วก็ตรงกลางนะครับใช้วาตารุเอนโดนะครับที่เล่นได้เชื่องช้าเหลือเกินนะครับในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะฮาวิเอนเลียดแล้วก็เคอร์ติสโจนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ ส่วนแนวรุกด้านหน้านะครับ3ตัวใช้เป็นเบนโดนะครับยืนฝั่งซ้ายแล้วก็เคสกอร์ดอนยืนทางฝั่งขวาหน้าเป้าเป็นโกดี้กักโปนะครับผู้โดดเดี่ยวซะเหลือเกินนะฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รูปเกมนะครับเริ่มเกมมาเนี่ยทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ ก็ ไม่ได้เป็นฝ่ายบุกแล้วฮะนะก็ขอพยายามครองบอลนะครับแล้วก็ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ที่แก้ไขไม่ได้จริงๆนั่นก็คือการจ่ายบอลเท้าสู่เท้า พลาดตลอดนะครับรวมไปถึงการครองบอลแล้วก็โดนลุมแย่งนะครับก็ยังพลาดกันตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันเป็นการที่ทำให้ส่งผลไปถึงการที่ไม่สามารถเอาบอลขึ้นไปทำเกมรุกได้นั่นเองนะครับ เราก็ โดนกดนะครับโดนทางด้านแซงกิลัวเนี่ย พยายาม pressing หนักนะครับตั้งแต่แดนของเราเลยนะฮะถ้าในช่วงแดนของเราเนี่ยถ้าเป็นกองหลังครองบอลอยู่เขาจะยังไม่ค่อย press นะครับแต่ถ้า บอลมาถึงกองกลางเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเข้ามาลุมเข้ามากดเลยทำให้เราเล่นยากมากนะครับ วิธีแก้ ของการที่เราโดน press แบบนี้ คือที่เมื่อคืนมันโดน press แล้วเราเสียบอลบ่อยๆเนี่ยเพราะว่า อย่างวาตารุเอนโดเนี่ยได้บอล มันมีแค่2ทางครับคือคืนหลังกับถ่ายออกซ้ายออกขวาแค่นั้นเองนะครับมันไม่สามารถพลิกบอลที่ไปข้างหน้าได้ถ้ามันจะแก้ไขให้ได้จริงๆเนี่ยมันต้องมีคนต่อ บอลจากเขาแล้วก็ ตัวที่ว่างอยู่ต้องหาช่องให้คนที่รับบอลต่อจากวาตารุเอนโดเนี่ยต้องพยายามเอาบอลขึ้นไปข้างหน้าโดยผ่านวาตารุเอนโดไปให้ได้ แต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวาตารุเอนโดนะครับครองบอลโดนตัดบอลได้ตลอดนะครับนะ ไม่โดนลุม2ก็โดนลุม3นะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าไม่มีใครมาช่วยวาตารุเอนโดแล้วก็วาตารุเอนโดอย่างที่เฮียเคยบอกมาหลายรอบแล้วว่าวาตารุเอนโด จะเป็นคนที่ พอได้บอลแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะพลิกบอลกลับเข้าไปเล่น ในแนวรุกได้ มันก็จะทำได้แค่ประมาณนี้แหละครับนะส่วนการเข้าปั๊มบอลเข้าแย่งก็ดูจะเชื่องช้าไปหมดนะครับเมื่อคืนวาตารุเอนโดหรือว่าจะเก็บแรงไว้เจอกับแมนยู <laughs> โอ้โหเมื่อวาน น่าเสียดายนะครับว่า คนอื่นอาจจะมองว่าวาตารุเอนโดเล่นได้ตามมาตรฐานแต่เฮียมองว่าการที่เป็น holding midfield คือหน้าที่ของเขาเนี่ยคือต้องเก็บกวาด หน้าเซนเตอร์ฮาล์ฟหน้าแนวรับไม่ได้ แล้วก็สามารถครองบอลแล้วก็ถ่ายบอลออกไปให้เพื่อนได้ นั่นคือหน้าที่ของมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีนะครับ ส่วนเคอร์ติสโจนเมื่อวานนี้ครองบอลดีนะครับแต่เล่นบอลยากนะฮะมัน ไม่จวนตัวมันไม่ยอมจ่ายอะเคอร์ติสโจนอะนะมันก็ผิดพลาดไปหมดเลยนะครับแล้วก็ฮาวิเอเลียตแม้ว่าจะวิ่งพล่านไปทั่วสนามก็จริงนะครับแต่ว่าการจ่ายบอลก็ยังขาดขาดเกินๆนะครับนะไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ ส่วนลุคเชมเบอร์นะครับ ในวันที่เจอกับทางด้านตูลูสนะฮะในวันที่เล่นในบ้านถล่มตูลูสไป 5-1 เนี่ย ที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเพราะว่านะครับมี รุ่นพี่อย่างโจเอลมาติปอย่าง ใครหลายๆคนนะครับที่เป็นตัว เป็นชุดใหญ่เนี่ย คอยประคองเขา มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเล่นได้แบบไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังมากแต่ว่าวันนี้ลุคเชมเบอร์ ยืนคู่กับจาเรลคอนซ่า ซึ่งทั้งสองคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นร่วมกันมากสักเท่าไหร่ พอไม่ได้เล่นร่วมกันมากเนี่ย แต่จริงๆในนัดที่เจอกับตูรุตก็ไม่ค่อยได้เล่นกับมาติปนะ แต่ก็ยังทำได้ดีดูวันนี้ดูลุคแชมเบอร์เนี่ยดูตื่นสนามไปนิดนึงนะครับ แล้วก็การเล่นเนี่ยผิดพลาดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนในตำแหน่งของตัวเองการหลุดตำแหน่งการคุมพื้นที่การจ่ายบอลการเข้าแย่งบอล การที่ ปะทะ ไม่ได้เปรียบเลยนะครับนะไม่ได้เปรียบเลย หรือก็ โดนเจ้าอามูร่านะครับโอ้โห เบียดแย่งได้ตลอดนะครับ เรียกว่าซ้ายผ่านตลอดเลยก็แล้วกันนะฮะส่วนคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับก็ ต้องเข้าใจเลยครับว่าเป็นนักเตะที่บาดเจ็บมานะเพิ่งหายบาดเจ็บมาก็ ทำผลงานได้ประมาณนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้นะฮะ เกมรับยังแย่อยู่เกมรุกยังพอมีจังหวะเปิดได้บ้างนะครับนั่นก็เป็นลูกที่เปิดไปแล้วก็ไปติดกองหลังแล้วก็ได้เตะมุมแล้วก็ตีใครได้ตีเสมอได้นั่นแหละนะ ก็เริ่มเกมมาก็เป็นประมาณนี้ส่วนแนวรุกของเราเคทกอร์ดอนนะครับก็มีความเร็วมีความวูบวาบนะครับแต่ว่าด้วยแท็กติกของทางด้านแซงกิลัวนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลคนใดนะครับที่ได้บอลเนี่ยถ้าอยู่ในเข้าไปในโซนอันตรายเนี่ยทางก่อนที่จะเข้าไปในโซนอันตรายเนี่ยนักเตะแซงกิลัวเนี่ย จะตัดฟาวล์ก่อนเลยนะครับนี่คือแท็กติกของเขาซึ่งนักเตะของเราซึ่งมันก็เด็กอะนะอายุ 17-18 พอเจอลูกแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเบนโดกโดนจับมาอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวเองไม่ได้ถนัดเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยมีดีแค่อย่างเดียวนะนั่นคือความเร็วนะฮะความเร็วที่ อาจจะโดน อาจจะเรียกฟาวล์ได้อะแต่ว่ามันไปได้ไม่ถึงจุดที่จะต้องเปิดบอลได้หรือว่าไปทำอันตรายคู่ต่อสู้ได้ เอาง่ายๆครึ่งแรกเนี่ย ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลหรือทีมของเราเนี่ยหงแดงผู้อหังการของเราเนี่ยมีโอกาสยิงแค่ ครั้งเดียวแล้วก็เป็นประตูหนึ่งครั้ง นะครับ ย้ำว่ามีโอกาสยิง แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เป็นประตู <laughs> ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นได้ขนาดนี้นะครับมันเป็นปัญหาเลยนะครับเพราะว่าการบิวอัพเกมขึ้นมาจากแดนหลังไปสู่แดนหน้าเนี่ยเราทำไม่ได้เลยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ วาตารุเอนโด อาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนลูคแชมเบอร์ขึ้นไปยังไม่ถึงครึ่งสนามเลยโดนตัดบอลได้แล้ว คอนเนอร์แบรดลีย์ขึ้นไปจะเติมอ้าวเพื่อนจ่ายบอลพลาดหลุดตำแหน่ง แล้วก็โดนโต้กลับมานะก็วิ่งกันหน้าตั้งกันมาเลยขึ้นมันขึ้นทั้งแผงแต่เหลือหลังไว้คนสองคนก็เรียบร้อยครับหลุดนะฮะ ก็ลูกแรกนะครับก็ต้องยอมรับว่า เฮียยังข้องใจในลูกแรกที่เสียประตูอยู่นะครับว่ามันเป็นลูกล้ำหน้าหรือเปล่าเฮียมองยังไงก็เป็นลูกล้ำหน้าดูได้จากรูปที่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขา ยืนคู่กับคอนซ่าก็จริงนะครับเหลื่อมคอนซ่ามาก็จริง แต่ว่า เขาก็ยืนเหลื่อมกับทางด้านโกนาเต้ที่ยืนอยู่ด้านไกลนั่นอีกเหมือนกันนะครับก่อนที่จะจ่ายบอลไปเนี่ยก็มันก็ล้ำหน้าดูยังไงก็ล้ำหน้านะฮะแต่ว่า VAR ดูแล้วเช็คแล้วกลับกลายเป็นมองว่าไม่ล้ำหน้าเฮียก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็ไม่มีภาพช้าให้เราดูเฮียก็อุตส่าห์ไปหาภาพนี้นะครับมาจากใน X นะครับใน Twitter นะครับขอบคุณ ใน Twitter ด้วยนะครับที่เอาภาพนี้มาให้นะครับนะก็ มันก็ล้ำนะดูยังไงก็ล้ำนะครับแล้วก็หลุดเดี่ยวเข้าไปนะครับ หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ไปดวลกับ เคเลเฮอร์ปัดได้นิดนึงแต่ว่าก็ไม่พ้นอยู่ดีนะครับ ไม่พ้นอยู่ดีก็โดนซ้ำเข้าไปนะครับโดย อามัวร่านั่นแหละครับนะ ก็โดนนำ 1-0 นะครับในนาทีที่32แล้วก็รูปเกมของลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ดูดีขึ้นเลยนะครับก็เป็นแซงกิลัวนะเกือบได้ประตูหลายครั้งเลยนะครับก็ยังดีที่เคเลเฮอร์ก็ยังเซฟนะครับเซฟไว้ได้ แล้วก็นาทีที่ 40 ก็มาได้ตีลูกตีเสมอนะครับจากจาเรลคอนซ่านะครับจากการลูกเป็นลูกที่เตะมุมนะครับเคอร์ติสโจนะครับซึ่งก็เอาจริงๆก็คือทำดีแค่ลูกนี้แหละนะ <laughs> ไม่รู้จะว่าไง <laughs> ปวดกระโหลกกับกัปตันเคอร์ติสโจนจริงๆเลยเมื่อวานอะไรก็ไม่รู้นะครับเล่นยากยาก เปิดเตะมุมมาแล้วก็ ทางด้านกองหลังของแซงกิลัวนะครับเข้ามงแล้วก็ปิดจังหวะไปแล้วแต่บอลมาเข้าทางแล้วก็ตกเข้ามาใส่ที่จาเรลคอนซ่านะครับจับด้วยซ้ายนะครับฟุตบอลบอลแรกเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ตวัดยิงด้วยขวาเรียบร้อยนะครับ เสมอเป็น1-1นะครับก็เป็นการตีเสมอได้นะครับแต่หลังจากนั้นแค่3นาทีนะครับก็โอ้โหมาเสียลูกแบบไม่น่าเสียอีกแล้วนะครับ ก็เป็นการจ่ายบอลผิดพลาดเช่นเดิมพูดแล้วพูดอีก ทำไมเป็นอะไรกันนักหนาทำไมถึงไอ้ลูกแค่จ่ายบอลให้มันไปตรงเพื่อนเนี่ย มันยากมากนักหรือไงไม่รู้นะสำหรับนักเตะลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะพูดกันว่ากันไม่ได้คือเราจะเสียประตูแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ก็จะบิวอัพขึ้นไปนั่นแหละจะทำเกมรุกขึ้นไปก็มั่นใจว่าเพื่อนจะต้องจ่ายได้สุดท้ายก็จ่ายไปแล้วก็ติดติดปุ๊บเขาก็โต้กลับมาโต้กลับมาก็ เพื่อนก็เหลือกองหลัง น่าจะเป็นโกดาเต้ที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เข้าไปบีบทางด้าน ใครนะทางด้านฝั่งนั้นฝั่งของเขาจำไม่ได้ว่าใคร น่าจะเป็นมูร่า มูร่านั่นแหละไอคนที่ยิงประตูแรกอ่ะปาดเข้ามาให้กับ ปวยตัสนะครับแล้วก็ยิงเข้าไป เฮียก็ยังมองว่าเอ๊ะ มันทำไมยิงเสาแรกนะครับซึ่งมันก็ระยะไกลเหมือนกันนะสุดท้ายมาดูภาพช้านะครับเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับประมาทไปนิดนึงนะฮะ ก็ปล่อยพื้นที่นะครับ ยืนออกไปไกลก็จริงนะครับ ก็ ยิงเข้าเสาแรกเปิดพื้นที่เสาแรกมากเกินไปนะครับแล้วก็โดนยิงแล้วแต่ต้องชื่นชมนะครับปวยตาสนะครับยิงแม่นมากๆนะครับซึ่งก็ โดนนำไป2-1นะครับใน นาทีที่43ก็เป็นเกมที่ครึ่งแรกเนี่ยหลังจากนั้นก็เกือบโดนอีกนะฮะก็โอ้โห ต้องไปปรับทัพกันขนาดหนักนะครับแต่ดูแล้วเฮียก็มองว่าเจอร์เกนคล็อปก็คงจะไม่ได้คิดอะไรมากกับเกมนี้สักเท่าไหร่ซึ่ง ที่เฮียตื่นขึ้นมาดูเนี่ยเฮียอยากเห็นฟอร์มของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสไม่ใช่เคอร์ติสโชน เบนโดก เจ้าหนูลูกเชมเบอร์ อะไรนะ เกมแมคคอนเนล แบตลี่แล้วก็ ใครอีกคนหนึ่งเครกกอร์ดอนพวกนี้นะครับรวมไปถึงอยากเห็นลัมสแกนลอนอะไรพวกนี้ครับนะแล้วก็ อีกหลายๆคนนะครับแต่ว่าก็มันอย่างที่เฮียบอกเมื่อวานนะครับมันเปลี่ยนไปแค่5คนนะฮะก็ต้องปรับทัพนะครับครึ่งหลังนะครับถอดวาตารุเอนโดออกนะฮะแล้วก็ ถอดทางด้านอิบราฮิมาโกนาเต้ก็น่าจะพักไว้นะครับแต่เฮียมันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่ถอดวาตารุเอนโดเนี่ยแล้วเอาเคอร์ติสโจนลองมาเล่นเป็น holding midfield เนี่ย มันต่างจากวาตารุเอนโดตรงไหนไม่ต่างเลย เล่นแย่กว่าวาตารุเอนโดอีกนะครับครองบอลได้ก็จริงอย่างที่บอกนะครับเฮียบอกไว้แล้วว่ามันครองบอลได้มันครองบอลเหนียวแต่มันเล่นบอลยากมันถ่ายบอลยาก มันจ่ายบอลยากเหลือเกินนะครับเคอร์ติสโจนนะครับซึ่ง ถ้ามันจ่ายบอลง่ายๆแปะคืนแล้ววิ่งไปหาตำแหน่ง รับบอลง่ายๆอะไรเงี้ยเกมมันจะไหลลื่นมากกว่านี้แล้วเราก็จะโต้กลับได้มั่นกว่านี้แล้วก็การออกบอลเนี่ยถ้าเกิดมันออกบอลน้ำหนักที่ดีแล้วก็แม่นเนี่ย มันก็จะทำให้เกมรุกของเรามีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับนะโอ้มันต้องปรับปรุงถ้าเจอกันคล็อปได้ยินก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับนะอยากให้เกมรุกมันยิงได้เยอะๆแล้วยิ่งนัดหน้านี่ต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเหมือน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนี่ยมาบุก ถิ่นแอนฟิลด์แม้ว่าแอนฟิลด์เราจะ มีผู้ชมเพิ่มเข้ามาอีก 7,000 คนก็ตามเนี่ยมันก็ อาจจะไม่มีผลอะไรนะครับถ้าลิเวอร์พูลยังเล่นแบบนี้อยู่ก็อาจจะยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้นะเอาจริงๆนะ สุดท้ายนะครับก็ เปลี่ยน แต่การเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จ่ายบอลเสีย เหมือนเดิมวน loop เดิมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็พยายามจะเอาใจช่วยเด็กๆนะครับว่าขอให้มีสมาธิขอให้เล่นได้ดีนะ แล้วก็ครึ่งหลังดูมาเนี่ยมีโกเมสคอยประคองคอยสั่งจาเรลคอนซ่าต้องยอมรับเลยว่าเขาผ่านจุดนี้ไปแล้วแล้วเล่นได้ดีขึ้นแต่การที่เขาพลาดลูกแรกอะลูกแรกที่เขาพลาดนะ ที่ทำให้ทางด้านใคร นิวเซนหลุดเดี่ยวไปเนี่ย แต่เขายิงไม่เข้าเนี่ยนั่นก็คือเป็นการพลาดครั้งเดียวนะแล้วก็เขาไม่พลาดอีกเลยนะก็ถือว่าเขา เอาง่ายๆเล่นดีที่สุดในเกมของวันนี้แล้วกันรวมไปถึงเควินเคลเฮอร์ด้วยอ่ะให้ พลาดลูกที่โดนยิง 2-1 ก็ลูกนั้นลูกเดียวนอกนั้นก็เซฟสะบัด เซฟเยอะมากนะครับนะ ที่ผู้รักษาประตูเซฟได้เยอะเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีนะ ผลดีนั่นก็คือไม่เสียประตู แต่ผลเสีย สิ่งที่มองเห็นได้นั่นก็คือการที่เกมรับไม่ดีทำให้คู่แข่งมีโอกาสได้ยิงนะครับ คอนเนอร์เบลลี่ครึ่งหลังเริ่มเล่นดูดีขึ้นนะครับนะเพราะว่ามีโจโกเมสมาประคองนะครับ ส่วนลุคเชมเบอร์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะฮะก็ยังติดติดขัดขัดเช่นเดิม ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีสมาธิไม่ค่อยมีจะมีอะไรแล้ว สุดท้ายก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 63 นะครับ เอาคาลัมสแกลลอนนะครับลงมาแทนนะ แล้วก็ถอดเบนโดกออกซิ่งเล่นไม่ออกเลย ให้เล่นฝั่งซ้ายนี่เล่นไม่ออกเลย ไปเล่นฝั่งขวาก็ ตัวกระเปียกเดียวนะครับ ไปโดนไอ้ ใครนะมาชิดะนะโอ้โห ตัวอย่างยักษ์นะฮะโอ้โห ไปไม่เป็นนะครับ มีความเร็วแต่ว่าถ้าโดนตันแรงๆก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อให้เร็วแค่ไหน แล้วก็ถ้าเกิดไม่พริ้วจริง ๆ นี่ก็เอาไม่อยู่นะครับนะ แล้วก็ เปลี่ยนตัวนะครับเอาดาวินนูนเยสลงมานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่า คิดอยู่อย่างหนึ่งคือโคดี้กักโปนะครับ แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นในระดับที่สูงกว่าดาวรุ่งทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยเมื่อวานที่โดดเดี่ยวเนี่ยก็ต้องโทษตัวเขาเองด้วยนะครับ ถ้าเขาไปยืนเห็นรุ่นน้อง ไม่สามารถที่จะป้อนบอลให้เขาได้ เขาควรที่จะลงมา เอาบอลไปทำเอง อย่างครึ่งหลังเห็นไหมครับ ครึ่งหลังเขาลงมาล้วงบอลเขาลงมาทำนู่นทำนี่ ซึ่งก็น่าจะทำแบบนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ดึงกองหลังเขาเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยอย่างเคกกอร์ดอนเบนโดกเนี่ยสามารถมีพื้นที่ที่จะเล่นเขาได้นะครับ ถ้ากักโบไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะไปยืนเป็นค้ำไปค้ำอยู่ กองหลังเขาก็ไม่ขึ้นเขาก็ไม่ตามนะฮะก็เป็นอย่างนั้นแหละครับนะวันนี้กักโปเล่นได้ ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ และอันกาเฟนแบกก็มีโอกาสยิงนะครับลูกนี้ก็ถือว่ามัน ยิงดี แต่ว่าตรงตัวก็โดนเซฟ นั่นคือการยิงครั้งที่ 2 ของลิเวอร์พูลนะครับโอ้ มีโอกาสยิง 2 ครั้งนะครับ เข้ากรอบทั้ง2ครั้ง ถือว่าเปอร์เซ็นต์ดีไหมเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ แต่การสร้างสรรค์โอกาสไม่ดีเลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า หลังจากนี้ไปก็ต้อง เด็กพวกนี้คงจะได้รับบทเรียนอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลย ถ้า ยังเล่นได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ มีแมตช์ที่ลงได้น้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้วยศักยภาพของนักเตะของเรา เนี่ยว่าเด็กชุดนี้ ยังสอบไม่ผ่านนะครับนะ เบนโดก โชว์ฟอร์มกับทีมชาติดี แต่ก็มาเล่นในระบบของลิเวอร์พูลก็ยัง ดูไม่เนียนตาเท่ากับเล่นให้กับสกอตแลนด์สักเท่าไหร่นะครับ คอนเนอร์เบอรี่ เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ ถือว่า ทำผลงานได้ ในระดับหนึ่งนะก็ต้องให้โอกาสกันนิดนึงส่วนลุคแชมเบอร์เนี่ยมีโอกาสแล้วนะครับแต่วันนี้ น่าจะเป็นที่สมาธิแล้วก็ความมั่นใจนะครับแล้วก็ ประกอบกับการที่เขาโดนนักเตะอย่างอามูร่านะครับแล้วก็ ทางด้าน มอนเตสพวกนี้นะครับที่เข้ามาเร็วมากๆนะครับทำให้ ไม่มีใครช่วยเขานะครับเคอร์ติสโจนก็ยืนดูน้องเล่นนะไม่ดีเลย ก็เป็นบทเรียนนะครับการเอาตัวรอดการครองบอลการจ่ายบอลต้องแม่นยำนะครับลิเวอร์พูลต้องทำให้ดีกว่านี้ส่วนเคกกอร์ดอนนะครับก็ถ้าไม่โดนตัดฟาวล์นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสบ้างนะฮะที่จะหลุดไปในกรอบเขตโทษหรือว่าเข้าไปทำอันตรายได้แต่ว่า นักเตะอย่างเคกกอร์ดอนตัวมันเล็กเกินไปอ่ะนะเนี่ยว่า ดาวรุ่งของเราแต่ละคนในแนวรุกเนี่ยมันตัวเล็กมากๆนะเหมือนเด็ก มัธยมเลย <laughs> จริงๆมันก็มัธยมแหละ17 18กันเท่านั้นเองนะครับนะแต่ละคนก็ส่วนเจมส์แมคคอนเนล เนี่ยว่า ก็ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้น่าจะ ดูดีกว่านี้นะ ถ้าได้เล่นในตำแหน่ง holding midfield เฮียว่าน่าจะทำผลงานได้ดีเพราะว่าตอน pre-season เขาก็เล่นเป็น holding midfield นะเจมส์แมคคอนเนลเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับปรุงกันอีกเยอะนะครับแต่ว่า เรามีนัดสำคัญในการที่จะเจอกับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการทำศึกแดงเดือดนะครับในที่แอนฟิลด์ในวันที่ 17 เนี่ย ลิเวอร์พูลก็คงจะเตรียมความพร้อมแล้วก็โฟกัสไปที่เกมนั้นมากกว่าเพราะว่า ต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากอยู่แล้วนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่นะครับเฮียไม่ได้หวังว่าจะยิง 7-0 8-0 อะไรนะฮะขอแค่ชนะก็พอนะครับเพราะว่าการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชุดนี้แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มี ดูเหมือนจะไม่มีพิษสงอะไรนะครับแล้วก็รูปแบบแล้วก็ การเข้าทำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากนะฮะแล้วก็บวกกับการที่ไม่มีผู้เล่นตัวหลักๆอีกหลายคนนะครับก็ ดูเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ มันสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ดูไม่ดีไม่ดีมันก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับนะ ส่วนลิเวอร์พูลก็ มีปัญหาแนวรับเนี่ยไม่มีปัญหานะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เฮียห่วงตรงแค่ตรงกลางเนี่ยการที่ขาดอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ซึ่ง น่าจะมีโอกาสที่ไม่ได้ลงเล่นเนี่ยค่อนข้างสูงเลย การที่เราจะไปใช้วาตารุเอนโดอีกแล้วก็ทางด้านกาเฟนแบกหรือว่าซูบอสไลหรือจะเอาโคดี้กักโปลงถอยลงมาเล่นอะไรพวกนี้ ซึ่งโคดี้กักโปก็ไม่ได้มีดีที่ในเล่นเกมรับนะฮะกาเฟนแบกก็เกมรับเริ่มพัฒนาขึ้นโซบอสไลก็พัฒนาขึ้นในเรื่องด้านเกมรับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกองกลางของเราต้องปึกมากๆแล้วก็สามารถทำเกมขึ้นไปให้กับแนวรุกได้อย่าง เฉียบคมแล้วก็แน่นอนแม่นยำ รับรองว่าการที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ถ้ากองกลางของเราดีกว่าตรงกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรับรองว่า เกมนี้หมูแน่นอนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่สามารถที่จะต่อกรกับเราได้แน่นอน เล่นในบ้านของเราด้วยแล้วก็ กองหน้าของเราก็โคตรคมนะครับนูนเยสอย่างนี้ซาร่าอย่างนี้หลุยส์ดีอาร์ตนะครับแม้ว่าจะไม่มีดิโก้โชต้าก็ตามไม่มีแม็กอลิสเตอร์ก็ตาม ไม่เป็นไรนะฮะเอาใจช่วยแล้วกันขอให้อย่างเดียวตรงกลางดีนะเดี๋ยวหน้ามันทำเองจ่ายไปให้กองหน้ามันได้แล้วกันนะ เพราะว่าที่ยิงไม่ได้มาหลายๆนัดเกมลุกดูฝืดๆเนี่ยเพราะว่าตรงกลางไม่สามารถเอาบอลขึ้นไปให้กับกองหน้าได้ แล้วก็การที่จะบอลขึ้นไปให้กองหน้าได้ในแต่ละนัดนั่นก็คือการโยนยาวซึ่งมันก็ค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็กองหลังเขาก็น่าจะดักได้ง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าไม่แม่นพอนะครับ ก็ บทสรุปของวันนี้ การที่ ดาวรุ่งลงไปเนี่ยมันได้อะไรจากในเกมนี้เฮียบอกตรงๆเลยว่า ได้แค่ประสบการณ์แต่การพัฒนาไม่มีนะครับไม่ได้อะไรเลย ถ้าให้คะแนนเนี่ยเฮียให้เต็ม10แต่ละคนเฮียให้คนละ5เท่านั้นเองนะครับสำหรับดาวรุ่งของเราไม่ว่าจะเป็นเคกกอร์ดอนนะครับเบนโดก ลุคเชมเบอร์ คอนนอร์เบอรี่อะไรพวกนี้นะครับนะเฮียให้แค่ประมาณ5เท่านั้นนะครับเล่นยังไม่ดีนะครับนะต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับซึ่งต่างจากดาวรุ่งของทีมอื่นๆนะครับที่อายุ17เท่ากันเนี่ยอย่างของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับเจ้าบ๊อบเนี่ย เลวิสอะไรพวกเนี้ยโอ้โหดูดิมันอายุแค่นั้นมันก็เล่นได้แบบโอ้โหสุดยอดแล้วนะโคพาเมอร์พวกนี้นะเป็นไง เล่นได้เลยนะครับรวมไปถึง ของนิวคาสเซิลนะชื่ออะไรนะ นั่นแหละไมลี่ใช่ไหมนะมันเล่นได้เลยนะก็อายุ17นะ แต่ว่าของเราดูอายุ17ก็ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลนะครับ ขอให้ได้นักเตะนะครับฝีเท้ามันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าความมั่นใจแล้วก็ความเข้าใจเกมนะครับการยืน การ ใส่แท็กติกเข้าไปนะแล้วก็ความมั่นใจมันต้องมีนะครับนะนักเตะของเรามันถึงจะพัฒนาไปได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับนะเจ้าหงตัวน้อยๆนะครับขอให้เติบโตไปได้อย่างแข็งแกร่งแล้วกันนะฮะส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับที่โดนพักไว้ก็น่าจะมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะลงทำศึกในศึกแดงเดือดเนี้ยนะครับรับรองมันแน่นอนนะครับ อย่าไปประมาทอย่าไปประมาททีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันละกันนะครับได้มีข่าวแว่วๆว่าผู้บริหารใหม่ ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยจะปลดเทนฮากนะครับจะเอาใครมาทำรู้ไหมฮะ จะเอาแกรมพอตเตอร์มาทำนะครับโอ้โห ขนาดเทนฮากยังไม่รอดนะครับแล้วแกรมพอตเตอร์ไปทำเชลซีทำทีมใหญ่ๆ มันจะรอดไหมเนาะโอเค เอาละคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยได้มีสาระอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีสาระจริงๆนะฮะนะก็ต้องยอมรับกันจริงๆวันนี้นะไปตื่นมาดูก็ ผิดหวังเล็กๆนะครับนะใครชอบก็ฝาก กดไลค์แล้วกันนะครับนะแล้วก็หรือถ้าใคร จะให้กำลังใจก็กดแชร์ออกไปแล้วก็กดกระดิ่ง Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้เฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเราไปพบกันใหม่ในวัน ถัดๆไปนะครับนะก็น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ จะดูความเคลื่อนไหวว่ามีใครเจ็บใครป่วยใครไข้ใครจะได้ลงใครไม่ได้ลงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็วันอาทิตย์มาจัดเต็มกันแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ